เอาวันนี้นะครับ เราจะมาสอนการ ทาภาพขาวดำด้วยโปรแกรม Lightroom ของ Adobe นะครับ อันดับแรกเลยครับ เราต้องมีโปรแกรม Lightroom ที่ตัวนี้ครับ สำหรับคนที่มีแล้วนะครับ ก็เปิดมาขึ้นมาเลย จากนั้นนะครับ จะเห็นตรงที่ เมนู Library เราก็ Export ไม่ใช่ Import มันเข้ามาครับ Import รูปที่เราแต่ง ให้เป็นขาวดำ ว่ารูปนี้ import มันเข้ามาครับแค่หนึ่งรูป รูปที่เดียว จากนั้นไปที่ Develop ที่ Develop แล้วนะครับจะเห็นเมนูตรง เบื้องขวามือ คือ ตรงทิศนี้นะครับมันจะมีให้เลือกอยู่สองรูปแบบก็คือ Color แล้วก็ Black White แล้วก็คลิกที่ Black White เลย แต่ว่ารูปที่ มันปรับมาให้เนี่ยมันยังไม่โอเค เราก็ มาปรับตามใจเลยนะครับ ไอ้ ปรับแสงครับ ชอบแบบไหนขาวดำแบบสว่างหรือว่าแบบมืดๆนะครับ ก็ปรับเลยครับ ต่อไปเป็นคอนทราสต์ จะเป็นความ คมเข้มหรือเปล่า ปรับตามใจชอบครับ สองอันนี้ไม่ต้องปรับก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นของ สี มันไม่ค่อยมีผลต่อแบ็คไวท์เท่าไหร่ แต่ให้สวยงามครับ รูปมันเข้มเกินนะครับเราก็มาปรับคอนทราสต์ให้ลดลงนิดนึง ส่วนมากแล้วขาวดำมันก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากมาย ก็ปรับโทนสีเล็กๆน้อยๆ ปรับแสงนิดหน่อย ยิ่งเราถ่ายรูปออกมาแนวลมเศร้าๆจะเหมาะกับ ขาวดำมากครับ จากนั้นวิธี Export รูปที่ ทำการแต่งเป็นขาวดำเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูที่เคาน์เตอร์เมาส์นะ คลิกขวา Export แล้วก็ Export จากนั้นเลือกโฟลเดอร์ครับโฟลเดอร์ที่จะเอาบันทึกรูปเก็บไว้ ผมเก็บไว้ที่ Desktop แล้วก็ ที่โฟลเดอร์นะครับ เขาจะถามว่า จะให้เก็บลงในโฟลเดอร์อีกโฟลเดอร์หนึ่งหรือเปล่า จะสร้างเป็นโฟลเดอร์ย่อยที่ Desktop แล้วก็กำหนดชื่อ ไว้ จากนั้นครับ ไม่ต้องไปสนใจละกด Export เลย รอแถบตรงนี้โหลดเสร็จนะครับ รูปถึงจะสมบูรณ์นี่ไง สมบูรณ์นะครับ นั้นก็ไปดูครับเซฟไปตรงไหนอยู่ที่นี้ครับ รูปที่ได้จะออกมาเป็นแบบนี้ ขาวดำสมบูรณ์แบบ 100%